ครับผมช่างหนูครับวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คเครื่องซักผ้าฝาบน samsung นะครับผมแปดกิโลนะครับผมอาการมันก็น้ำไม่เข้าเครื่องครับน้ำไม่เข้าเครื่องก็มีหลากหลายสาเหตุครับผมวาล์วเสียโปรแกรมเสียก็เป็นไปได้เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คพร้อมกันนะครับผม ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามที่ช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้จะพาตรวจเช็คเครื่องซักผ้าฝาบน samsung นะครับแปดกิโลกรัมนะครับผม ดับเบิลยู เอ หนึ่ง ศูนย์ ดับเบิลยู เก้า นะครับผมก็อาการของเขาเขาบอกว่าน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับผมอาการอื่นปกติหมดอาการน้ำไม่เข้าเครื่องนี้ก็มีหลายอย่างประเด็นเสียครับผมอาการที่เสียคล้ายกันแต่ตัวเสียคนละอย่างครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับว่าอะไรเสียกันแน่เรามาดูพร้อมช่างหนูนะครับผมเดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะครับผมเรามาดูก่อนว่าเปิด power กด start แล้ววาล์วจะตืดไหมครับผม โอเคครับเปิด power แล้วกด start เลยครับผม ดูครับมันเคลียร์ป่ะครับผมอ่าเคลียร์นะครับ อ่าต้องเคลียร์ตีซ้ายตีขวาก่อนนะครับผม อ่า ครับผมทีนี้เรามาจับดูวาล์วครับผมวาล์วด้านหลังวาล์วนั้นมันตืดหรือเปล่าครับ อ่าตืดมีการสั่นมือนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาน้ำเข้ากันเลยนะครับ บางท่านไม่รู้ไม่ทราบว่าบางทีวาล์วตืดเนี่ยวาล์วต้องไม่เสียนะครับยังไงก็ไม่แน่ครับต้องตรวจเช็คแบบให้ละเอียดก่อนนะครับผมมันตืดอยู่ มันอาจจะเสียก็เป็นไปได้ทางหนูก็เคยเจอครับผมอาการที่ว่าวาล์วตืดน้ำไม่เข้านะครับทางหนูเปิดน้ำก่อนนะครับผมนี่โอเคน้ำไหลไปแล้ว เห็นไหมครับวาล์วตืดนะครับผมฟังเสียงดีเสียงได้ยินเสียงตืดอยู่นะครับ ครับเห็นไหมครับอ่าโอเคน้ำไม่เข้านะครับโอเคถอดปลั๊กก่อนนะครับผมเดี๋ยวปิดน้ำก่อนครับ น้ำมันหยดหน่อยๆต้องปิดนะครับผม ถอดนี่ออกก่อนเลยนะครับเอานี่ออกก่อน อ่าโอเคเบื้องต้นเราดูนี่ก่อนครับคราบสกปรกไหมไม่สกปรกนะครับโอเคนะครับต้องมันตัวเช็คกองตรงนี้ด้วยนะครับผมบางทีตะไคร่ตันน้ำไม่เข้าได้แต่อันนี้ไม่ตันนะครับผมโอเคนะครับปิดก่อนครับปิดเครื่องก่อนครับ หมับแล้วถอดปลั๊กก่อนนะครับผมทุกครั้งครับ เอาความปลอดภัยก่อนนะครับผม มันจะมีน็อตตัวใหญ่อยู่ตัวนะครับผม สองตัวนะครับโอเค อันนี้อีกตัวนะครับ โอ้อันนี้ก็กรอบกรอบพอทนแล้วครับผม แล้วก็ค่อยยกนี่ออกมานะครับ โอ้อันนี้ออกง่ายอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะหนูจะพาตัวเช็คส่วนนี้ครับเดี๋ยวให้ดูให้ความมั่นใจนะครับแบบบ้านๆกันเช็คได้นะครับผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับให้ดูว่ามั่นใจว่าว่าวาล์วนี้ตืดอยู่หรือเปล่านะครับผมเปิดครับแล้วกดสตาร์ทเลยครับผมอ่าเดี๋ยวหนูจะเอาสองสิ่งนี้เป็นการตรวจสอบ ตรวจเช็คแบบสองอย่างไปพร้อมกันนะครับผมอันดับแรกเลยใช้มิเตอร์ก่อนครับผมมิเตอร์ตั้งสเกลสองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับผมปรับไปนี่ครับโอเคนะครับผม โอเคนะครับแล้วดึงนี่ออกมาหน่อยนะครับ มันมีไฟสองร้อยยี่สิบนะตืดอยู่ครับ อ่ามันมาแน่นอนนะครับผมเรารู้ให้รู้ว่าไฟมาหรือเปล่าครับพอไฟจะไม่เห็นแล้วครับผมมันตืดอยู่โอเคนะครับนี่ครับเอ็นไปครับสองร้อย สองร้อยห้าสิบโวลต์เลยครับผม โอเคนะครับ มาครับสองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบนะครับมาโอเค เอาอุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับผมเพื่อความมั่นใจนะครับทำแบบบ้านๆนะครับเผื่อไม่มีอุปกรณ์นะครับผมนี่ครับคือหลอดไฟ แอล อี ดี ก็ได้หลอดไฟมีไส้ก็ได้ของในไฟในบ้านนะครับผมอันนี้เราก็ต้องปาจี้ไปในนี้ครับผม อ่า จิ้มนี่ครับเดี๋ยวดูตรงนี้ครับเดี๋ยวไม่เห็นหลอดไฟติดนะครับ มันต้องติดนะครับผมถ้าไฟมาหลอดไฟต้องติดนะครับ มับเห็นไหมครับ ง่ายๆแบบบ้านๆก็ทำได้นะครับผมมั่นใจว่าไฟมานะครับผม อ่าไฟมาแล้วก็เราเสียบไว้อย่างเก่าให้สนิทนะครับผมนี่ครับมันตืดอยู่น้ำไม่เข้าเดี๋ยวที่หนูจะพาทดลองซ่อมก็ได้นะครับผมลองซ่อมดูครับว่าเผื่อมีอะไรเผื่อแก้ไขได้นะครับผมถอดปลั๊กก่อนเลยนะครับมับอ่าโอเคนะครับถอดนี้มาครับ ถอดกระจำไว้ครับอย่าไปสับย้ายตำแหน่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม มันรอจังหวะของตัวนี้มันก็พาลุ่มก็จะเข้าก่อนเลยถ้าเสียบพร้อมอย่างนี้ครับผมถ้าเสียบไม่ตรงกันนะครับถ้าเราเสียบผิดนะครับพานุ่มเราใส่ไว้มันก็จะลงไปก่อนนะครับก็จำไว้ครับจำสีฟ้าอยู่ด้านนอกโอเคนะครับดูช่างหนูแล้วง่ายนะครับผม ถอดน็อตมาก่อนนะครับมีสองตัวนี่ครับผมดูในนี้ครับสังเกตดูก่อนนะครับ ไม่ใช่งัดงัดตะพึดไม่ได้นะครับ นี่ครับผมถอดออกมานะครับ แล้วยกออกมาได้เลยโอเคนะครับเห็นไหมครับไม่มีตะไคร่อุดตันนะครับ คือลักษณะนี้คือยังไงก็น้ำก็ต้องเข้าถ้ามันไม่เสียนะครับโอเคนะครับมันจะมีน็อตอยู่หก หกตัวนะครับลองถอดได้นะครับผมลองถอดมาดูว่ามันเป็นอะไรด้านในจะรู้กันว่าด้านในของมันเป็นอะไรนะครับผม ถอดเช็คถอดซ่อมได้นะครับ แต่ถ้ามันซ่อมแล้วมันเป็นผลสำเร็จก็ทางหนูแนะนำให้เปลี่ยนเลยครับผมซ่อมได้ก็เป็นการประหยัดไปครับไม่ต้องซื้อนะครับผมออกมาก็ดึงออกมายกมาเลยครับ มับอย่างนี้ครับ อ่า ไอ้เป็นเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องแกะตรงนี้มันก็ได้ เราจะมาดูช่วงนี้ครับแสดงว่า น้ำไม่เข้า อาจวาล์วมันจะไม่เปิด ก็เป็นไปได้นะครับ ถอดไปอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราไป ทำการล้างน้ำกันดีกว่านะครับผม นี่เลยก็ได้นะครับผม เผื่อมันเป็นการสกปรกนะครับถ้าใช้ได้ก็ถือว่าประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่าโอเคนะครับ อ่า สำหรับตัวนี้เราดึงออกมาดูก็ได้มันติดอะไรหรือเปล่าไม่ติดแล้วครับ มันจะมีสปริงอยู่ด้านในนะครับผมเห็นไหมครับ สปริงเห็นไหมครับสปริงให้เด้งตัวนะครับผม ทั้งสองข้างก็เด้งปกติอ่านะครับผม โอเคนะครับ ราดน้ำซะหน่อย อ่าใส่ไว้เหมือนเดิมครับ ถ้าโอเคถ้าล้างอย่างนี้แล้ว ถ้ายังไม่ได้เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ โอเค หมับออกไปครับใส่แบบนี้สับ ถอดมาไงจำไว้นะครับผม ไม่ใช่ไปใส่กลับข้างครับผมไปกลับข้างอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เรา เห็นยังไงต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับก่อนถอดก่อนทำอะไรก็ต้องสังเกตนะครับโอเคนะครับนี่หมับใส่แบบนี้ ให้เข้าดังเดิมโอเคอย่างนี้เราไปประกอบน็อตกันครับผม ใส่ครบเลยเรามาลุ้นกันนะครับผมว่าจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ อ่าครับผมลองมาดูกันนะครับผม ใส่อย่างนี้นะครับ มายังไงไปอย่างนั้นนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราเรายังไม่ต้องใส่น็อตสองตัวนะครับเราต้องทดลองก่อนนะครับผมจะได้ไม่ต้องถอดไปถอดมานะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาลองเอาน้ำเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เปิดน้ำเข้ามาเลยครับผม หมับครับผม เดี๋ยวไปเปิดน้ำมานะครับผมกดสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับเปิดน้ำมาตามสายแล้วครับผมมาลุ้นกันนะครับ อ่าโอเค ตืด สรุปแล้วเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือหมายถึงหมายถึงว่าซ่อมไม่ได้ผลนะครับตืดอยู่ครับผม เดี๋ยวปิดน้ำก่อนครับผมปิดเครื่องก่อนครับผม มา ถอดปลั๊กก่อนนะครับผม เมื่อไม่ได้ผลแล้ว ทำการเปลี่ยนเลยครับถอดครับผม ถอดครับ อ่าออกไปอย่างนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวช่างหนูจะเปลี่ยนเลยนะครับผม ไม่ได้ผลก็แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ หมับเข้าไปนะครับ สำหรับตัวใหม่แล้วล็อกน็อตเลยครับผมถ้าเปลี่ยนตัวใหม่แล้วได้ผลแน่นอนครับผมถ้าไฟผ่านอย่างนี้ใส่นะครับ หมับ อ่าหมับเข้าไปนะครับเรามาลองกันนะครับใส่เข้าไปเมื่อทดลองซ่อมไม่ได้แล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมเสียบปลั๊กนะครับ เปิดเครื่องครับผมกดสตาร์ทนะครับผม ครับผมรอเคลียร์ครับผม ดูนะครับ จวกอ่าเห็นไหมครับ ตัวใหม่แน่นอนครับผมเปิดให้ดูเลยครับผมเห็นไหมครับเขาเรียกว่าซ่อมไม่สำเร็จนะครับแต่เปลี่ยนสำเร็จนะครับผม ปิดฝาปิดเครื่องนะครับผม เห็นไหมครับเราทดลองซ่อมดูแล้วไม่ได้ผลแสดงว่าเสียแน่นอนนะครับผมทั้งๆที่มันไฟเข้าและตืดอยู่นะครับผมก็อาการเครื่องซักผ้าอาการนี้มันจะเสียแบบว่าประเภทที่ว่าถ้าไดแอกโปรแกรมเสียมันก็จะไปสั่งงานเข้ามาในตัวนี้ แต่ตัวนี้ไดแอกไม่เสียนะครับผมเขาเรียกวาล์วไดแอกวาล์วที่ปล่อยน้ำเข้าในตัวโปรแกรมนี้มันไม่เสีย แต่ตัวนี้มันเสียครับทั้งๆที่ไฟมันเข้าและตืดอยู่ลูกยางก็ไม่เปิดครับให้น้ำเข้ามาได้นะครับผมสรุปแล้วง่ายๆเจ้าตัวนี้เสียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมทั้งๆที่ไฟเข้านะครับผมวิธีการตรวจเช็คช่างหนูให้ทำดูง่ายๆแบบบ้านๆนะครับผมก็คงเข้าใจกันนะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนูนะครับตัวนี้มันเสียแล้วครับเสียแล้วก็พูดง่ายว่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องโยนทิ้งไปเลยนะครับผมก็เอาไว้ให้เขาดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราประกอบครับผม เบาๆหน่อยแล้วกันแล้วครับผมเพราะว่าลักษณะของเขาก็นี่ครับ ร้าวแล้ว รอยเขาคงจะงัดเปิดออกมา อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวเราทดลองซักไปก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะว่ามันเสียตรงด้านวาล์วน้ำอย่างเดียวครับคงจะครบทุกอย่างนะครับโอเคนะครับ ครับผมกดสตาร์ทครับ น้ำเข้าเลยครับ